ลูกระวัง ไม่โดน
โอ้วันนี้ทอดประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
สามโลค่ะสามโล
อ๋อนี่ปลากายใช่ไหม
นี่อันนี้ ปลากายค่ะไม่ใช่ปลาตายนะคะปลากายค่ะ
ตายแล้วแหละ
พอกินสักพักงูจะกลายพันธุ์ค่ะ
อืมน่ากินนะครับ ท่านผู้ชม
ค่ะ
คนถ่ายก็อิ่มแล้วด้วยแต่ว่าเคยชิมอยู่อร่อยมากครับ
ปั้นเป็นก้อนสำคัญ
อ๋อ
ชิ้นห้าบาทหมดห้าบาท
อ๋อ ถ้าใครอยู่นี่จะได้ ได้กลิ่นความหอมนะครับ อือหือ
ค่ะโรยหน้าด้วยใบกะเพรากรอบ
เริ่ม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  อือหือ นี่ครับ ชมหน้าแม่ครัวของเรานะครับ
หน้ามันแถบแล้วค่ะตอนนี้น้ำมันพายกำลังออก แป๊บนึงลูกแป๊บนึงมือเลอะเดี๋ยวแป๊บเดียว
โอเค
ให้หนูก็หน่อย